สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้มารีวิวกันตอน 6 โมงเย็นนะครับ ตอน วันเสาร์วันศุกร์นะครับวันศุกร์ตอน 6 โมงเย็นวันนี้ ก็เป็นรถ X1R 135 นะครับคันนี้เป็นรุ่นสตาร์ทมือด้วยนะครับมีสตาร์ทมือด้วยครับ แล้วก็เป็นรถของ คุณ ใช้ชื่อใน Facebook ว่าคุณวันไฟเบอร์นะครับ ได้นำรถคันนี้มาให้ช่างสอนวงสว่าง ได้อัปเกรด ครับอยู่กรุงเทพนะครับ คันนี้ก็ได้ทำเป็นลูก 60 มิลเซรามิกนะครับแล้วก็ขยายวาล์ว เป็นไอเสีย 19 ID 22 ครับ ขยายวาล์วเพิ่มฝาวาล์วใหม่หมดนะครับแล้วมีพ่วงกล่องนะครับ มีแคมแต่ง ของช่างสอนนะครับ แคมแต่งรุ่น CS1 นะครับ CS1 ของช่างสอนวงสว่างครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว เมื่อวานนี้ก็มีบรรจุให้ดูครับ บรรจุเสื้อสูบอะไรต่ออะไรให้ดูประกอบเข้าไปวันนี้เสร็จ พร้อมปรับสภาพให้เรียบร้อยให้พร้อมใช้คอหลวมก็ตั้งให้ใหม่ นะครับวัดไฟชาร์จให้อะไรให้แต่รู้สึกแบตเตอรี่จะแย่ไม่ค่อยดี ครับก็มีแบตเตอรี่กับก๊อกน้ำมัน คือมันยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วปรับระบบคลัตช์ เช็คลมยางให้ใหม่ ลมยางมาตั้ง60 ปอนด์ <laughs> เยอะไปนะครับก็ ปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับตั้งโซ่อะไรให้ใหม่หมดเลยทั้งน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำยาหล่อเย็นทุกอย่างนะครับพ่วงกล่อง 5VV เพื่อเปิดรอบนะครับ 13,000 รอบแน่นอนครับ 13,000 รอบเพราะว่าเคยใช้ วัดกับไมค์ดิจิตอลมาแล้วนะครับกล่องรุ่นนี้ครับก็ตอนนี้เสร็จแล้วครับ ก็ลองฟังเสียงเครื่องดูครับ คันนี้ขบูเดิมเลยนะครับขบูไม่ได้อัพนะครับเป็นขบูเดิมยังไม่ได้ลงเอ็นโป ครับแล้วก็ท่อไอเสียก็มีผ่าแต่งมาแล้วนะครับเสียงมันจะทุ้มๆหน่อย นะครับเสียงทุ้มๆหน่อยนะครับ ครับเสียงดีครับเสียงไม่ดังแป๊ดนะครับบุ้ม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 นะครับก็ใช้ได้คอท่อก็เดินมาแล้วนะครับเจ้าของเดินคอท่อมาก่อนแล้วคอก็ประมาณ28มิลนะครับ ประมาณ28มิลก็ โอเคแล้วครับสภาพทั่วไปคันนี้ก็เป็นรถที่ว่า ใช้ได้นะครับโอเคฝาสูบก็ดีครับไม่มีผุก่อน ได้เสื้อใหม่เซรามิกตัวใหม่นี่ก็น้ำลึกเสื้อน้ำลึกนะครับ พร้อม ประกอบให้ บดวาล์วซีลกั้นวาล์วอะไรทุกอย่างทำให้ใหม่หมดนะครับซีลกั้นวาล์วเขาเปลี่ยนบดวาล์วใหม่นะครับแคมแต่งเปิดรอบดีมาก ครับเปิดเร็วปิดช้านะครับ แคมช่างสอน คือเปิดนานๆนั่นแหละครับ ดูดมากปล่อยมากก็รถมันก็วิ่งแหละครับครับ ครับฟังเสียงเลยครับ ครับ ขึ้นดีมาก นะครับแต่ยังไม่กล้าเร่งมากครับต้อง run-in ก่อนนะครับก็คงต้องให้เจ้าของไป run-in สัก1,000 โลแล้วก็ค่อยมาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ปรับสภาพใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ คง เดี๋ยวก็แจ้งเจ้าของพรุ่งนี้ก็คงจะมารับได้นะครับ เพื่อนสมาชิกสนใจอยากจะได้ชุดแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับติดต่อช่างสอนมานะครับช่างสอนโมสว่างยินดีทุกท่านนะครับ ก็ชุดนี้เป็นแพ็กเกจ ที่ว่าถูก ดีนะครับถูกแล้วก็ดีนะครับเป็นลูก60มิล ครับสำหรับเป็นรถขบูน่าจะโอเคมากนะครับถ้าเป็นรถหัวฉีดมันก็บางทีก็มีหัวฉีด คือถ้าลูกเกิน58ขึ้นไปแล้วก็ถึง60เนี่ยพอ60รู้สึกว่าจะไม่เหมือนกับรถขบูรถขบูกินได้หมดนะครับถึง62ก็ยังสบายนะครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีการทำนะครับ ก็วันนี้ก็คงจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็จะนำเสนอต่อไปครับมีคันนี้ครับของคุณเอก จากศรีราชานะครับ คันนี้ก็เช็คใหญ่ปรับสภาพเปลี่ยนอะไรนะครับ วันนี้ก็คงจบสำหรับรถคุณวันไฟเบอร์เพียงเท่านี้โอกาสหน้าก็จะนำเสนอคลิปต่อไปวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนขอทุกท่านโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับ